สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแรงนำกันเด้อ
ไปดีพี่น้อง
นี่พี่น้อง
กินข้าวแลง
มื้อนี้สิเว้าให้ฟังทุกคนเอ้ย ยายนั่น มีอั่นโครงการเนาะทุกคนเนาะเพิ่นอันมา
ไก่หรือหมู
<laughs> สิเอาเพิ่นไปผ่านแบบว่าผ่าตาเนาะทุกคน <laughs> เพิ่นย้านแรงทุกคนเอ้ย เพิ่นกินยาดีเพิ่นว่าเซาแล้วเพิ่นว่า เพราะอยู่ลาวเราก็มีโครงการเข้ามาแล้วเนาะทุกคนเนาะ โครงการคนพิการทางด้านสายตา
เออมาแน่นวัดมันนะบ่
ที่เราเห็นมื้อนี้เด้ที่ในเรือนนั่น
เขามากวดบางมือแล้วเขา
เอิ้น
ลงมาสิเอาคนขึ้นไปบ่
แม่น
อืม
ใครใครอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ผมก็เอามาให้ใครอยากเลี้ยงแบะผมก็เอามาให้
อ้าวคือว่าจั่งซั้นน่ะ
โครงการเขาเจ้า
มันเอาขึ้นหายบ่
อืม
เลี้ยงแล้วเพิ่นมาเอาคืนอยู่แหละ
จักแล้ว
เอาแล้วขึ้นไป
นี่
ยังคุยอยู่น่ะ
แม่ตัวบอกเอาจะนุ่งเราผืนได้น้ำหาคนเลย
บ่เอาแหละเดินบ่มี เบี้ย
มีแต่ไก่เนี่ย
เลี้ยงแบบ ขึ้นแล้วไหวก็แล้วแต่กันบ่
แม่ว่าบ่เพิ่นเอาให้เพิ่นเอาให้เรามาบ่เอาลูกบางทีก็ เพราะว่าบ่าวขวัญเคยเห็นอยู่ฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นเอางัวมาแจกมาแจกแล้วแหละ มาเอาลูกมันเด้พ่อใหญ่เลี้ยงเอาลูกมัน
เป็ดกระเปียกนี่แม่
แต่ คือว่าแหละเอาเป็ดมาก็บ่มีบ่อนเลี้ยงยายเพิ่นว่า มาเบิ่งเมนูกันเลยทุกคนว่ามีอิหยังแหน่เนาะ ก็มื้อนี้ก็ของดีพอเป็นพิเศษทุกคนเอ้ย
หมูหรือไก่
อันนี้สิเป็นข้าวเปียกเนาะทุกคนเนาะข้าวเปียกกับลูกชิ้นปลาอาหารบ้านเฮา ลูกชายก็ตื่นเนาะทุกคนเนาะ ลูกชายก็ตื่น
ว้ายเสร็จน้ำตาอีกโอ้ย
คิมน้อยฮะก็ตื่นโอ้ยลูกหล่ะ
แม่หาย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  กินข้าวลูกบ่ กินอยู่ข้าว
น่าจันกล้วย
อืม โอ้
เป็นยังลูก ขิงห่อนเยอะ
เป็นเนี่ย
เพิ่นกินอยู่บ่ อันน่ะ
ไอ้กับวัดมันจะเป็นเนี่ย เออเจ้าขาวอยากกินขาวไอ้เก่งลูกละโอ้ย อืม
ยายล่ะ
อย่าเห็นคำใหญ่เลยนะ กูเมื่อได้เลยค่ะ สื่นตานอนได้คือเอะอะอยู่ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีจะได้ลูก
คืออย่าไว้แท้
คำแพง
อยากกินก็เอากินหรือเด้อมะกล้วย
อัพ อัพบ่นี่
ไทยใส่ตื่นคน
กัดละอุ้ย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 ค่อยๆลูก เป็นไร อืมก็แซ่บอยู่เนาะ
เอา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  เอา
มันกินข้าว โอ้มานั่งสุดกระเปียก
ว่าไงวะ
มันบ่อยาก
คือสมทนมวย
มันจิ้มมันนะ
อือหือละ
อืม
ไอไอดูไอดู
เป็นวัดเป็นไอลูกไส้กันเลย
โอ้ย คุณหอมเนาะสีฟ้า
อืม มื้อนี้ก็พา น้องสาวไปดอกตลาดทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นสิใกล้ สิกลับไทยแล้วเนาะ เลยพาไปเที่ยวตลาด ไปยังลูกคืออายบทช่วงแท้เหรอ แซ่บเนาะ แซ่บอยู่แล้วข้าวเปียก
บ่เห็นได้ลูก อืมบ่เห็นบ่เห็นบ่เรากินแต่แต่เขานี่แหละ
เอาถ่ายรูปเยอะ
อืม
ผสมบ่
มันไม่สุดไทย
เป็นกินไปได้หนึ่ง อ่าเมื่อกี้ คำหนึ่ง
เป็นไอมัน ไปเห็ดคือบ่คือกันเนาะกับนายค่ะ
เป็นอะไร
มันก็เห็นน้ำซุปมันวางกันค่ะ
ในร้านค้ามันยังว่าเขาปรุงเองเด้
ไม่เป็นอีก
ว่าเขากินแต่แบบนี้นะแม่เอ้ย เขาไม่ได้กินอันคือเขากินแต่ข้าวเปียกเขากิน แซ่บ
ช่างลูก จะไปขึ้นน้ำอาจารย์ หืม อืม ไปเด้อขึ้นมาเด้อ
แล้วลูก คันคอบ่ คันแพงคันคอบ่ลูก อืม ว่ายเกือบลูก
เออ บ่เอาลูกบ่เอา
เอ
เออ
อโอ้ยว่ะ
เออ มื้อแรงสิได้นอนด้วย หึ คือมาไอสี่แท้
อืมก็อีก
เฮ้ยเบิ่งอันนี้ปลาเขียนนะ
อย่านุ่งจัง แล้วหนูหาหนึ่งหน่อย
อืม มาหลักกินนมบ่สักบ่ ว่ามันกินนม
กลาง
มันได้ยินบ่
เมื่อคืนนี้ทุกคนเมื่อคืนเนี่ย เราเห็นแต่ในคลิปเนาะทุกคนเนาะ ทีมงานปู่เพิ่นไปแดนขนาดเลย
มันแม่แม่ก็ไม่ได้ใหญ่นะ
เฮ็ดได้เลย
ได้ยินว่าประสันกับ เจอำมาลา แต่ว่าขวัญก็บ่ได้ไปดอกทุกคนเอ้ยแบบว่ายากนี่แหละ
นั่งตะหมอบตอบค้าแท้
คิมน้อย ยากลูกชาย ก็เลยบ่ได้ไป ยังลูก บ่คำ นี่แหละอาหารบ้านเฮาทุกคนเอ้ย
เออบีกินแต่ละหน่อยอีกเออ กินข้าวกินนมอิ่มไม่ได้เสียอะไรจริงฮะ อืมเดี๋ยวพ่อจะสั่นคนดี เวลากินข้าวทุกคนเลยค่ะบ่นอนเลยแน่นี่แหละ
รอตอนเผลอได้นี่
เฮ้อ กินบ่ได้
สงสัยสิได้พาไปหาหมออีกแหละแนวนี้
เป็นหึงเป็นหึง
เป็นดนเนาะ เอาละพ่อแม่พี่น้องกสิลาคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดี